โห พกแท่งเดียวได้ทั้ง matte ได้ทั้ง gloss อะวันนี้มาป้ายยาลิปที่เราสามารถพกแท่งเดียวแล้วออกบ้านได้เลย หมดยุคพกลิปสี่ห้าแท่ง matte สาม gloss สองอะไรเงี้ย พอพกอันนี้แค่แท่งเดียวคือเอาอยู่ทั้งวัน ซึ่งอันนี้จะเป็นของ Oriental Princess นะคะ รุ่น Duo Matte and Gloss Lip มีมาทั้งหมด ห้า สีตามนี้เลย ฝั่งหนึ่งเป็นเนื้อ matte อีกฝั่งหนึ่งเป็นเนื้อ gloss วันไหนเราอยากได้ลุค matte หรือลุค gloss อะเราก็ create เองได้เลย
ให้ดูปากก่อนทาคือมุกเป็นคนที่ปากแห้งมาก
เริ่มที่สีแรกจะเป็นโทนสีกลางๆที่ไม่ว่าคุณจะสีผิวไหนก็สามารถทารอด
จะเป็นสีโทนตุ่นๆที่สามารถทาได้แบบ everyday เลย
และถ้าใครชอบความปากฉ่ำก็ทา gloss ทับได้เลย
ต่อที่เบอร์สองสีเนี้ยยังเป็น neutral tone อยู่แต่มีความติ่งชมพูขึ้นมาอีกนิดแล้วจะบอกว่าลิปเขาติดทนมากคือถูยังไงก็ถูไม่ออกอะ
หนึ่ง เทียบให้ดูสองเนื้อเลยว่าลงแล้วต่างกันแค่ไหน
ต่อที่ warm tone กันบ้างสีเนี้ยจะมีความแบบออกส้ม coral
คือทาแล้วดูสดใสมากอะ
ใครเป็นสาวสปริงแนะนำ F สีนี้ด่วน
ต่อที่เบอร์สี่จะเป็นโทนแดงอมส้ม
อย่าเพิ่งตกใจสีลองเกลี่ยดูก่อนแล้วจะบอกว่าสีสวยมาก
ทาแล้วหน้าดูป๊อปดู bright ไปหมด
เบอร์สุดท้ายสี cool tone มาแล้ว
เป็นสีแดงเชอรี่ที่ถูกต้อง
คือทาแล้วรู้สึกตัวเองดูผิวขาวขึ้นมาเลยอะ
ยิ่งทา gloss ทับนะยิ่งรู้สึกว่า โอ้โหแบบสุดๆอะ
ลิปเขานอกจากสีชัดแล้วยังติดทนมาก ดูนี่นะ ดูดิ คือฝั่ง matte แบบไม่มีอะไรหลุดติดออกมาเลยอะหรือถ้าวันไหนอยากปากฉ่ำนะ ก็ทา gloss เพิ่มเข้ามาได้อีกคือมันจะฉ่ำมากเนี่ย เห็นปะ Oriental Princess Duo Lip สูตรคิดอันเนี้ยคือทำดีเกินคาด ไม่นึกว่าจะติดทนขนาดเนี้ย ใครไม่อยากพกลิปหลายตัวนะ มา F ตัวนี้ด่วน